แรงเกินคาดกาแฟพันธุ์ไทย แฟรนไชส์ร้านกาแฟสัญชาติไทยแซงคู่แข่งกาแฟอินทนิลที่มีจำนวน หนึ่งพันห้า สาขาก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์ สอง ของตลาดแฟรนไชส์กาแฟในบ้านเรา ด้วยจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สาขา เป็นรองเพียงแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอนที่มีกว่า สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สาขา กลยุทธ์ที่กาแฟพันธุ์ไทยใช้นั้นคืออะไร ThaiFranchise Today จะเล่าให้ฟังครับ ร้านกาแฟพันธุ์ไทยเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในปั๊มน้ำมัน พี ที สาขาบางปะหัน โดยกาแฟพันธุ์ไทยนั้นเลือกใช้เมล็ดกาแฟดอยช้าง เมล็ดกาแฟอาราบิก้าของไทยที่ได้รับมาตรฐานติดอันดับ หนึ่งในสาม ของโลก ทำให้ได้กาแฟที่มีกลิ่นหอมและรสชาติเข้มข้นนุ่มลิ้น ถ้าได้เข้าร้านกาแฟพันธุ์ไทยผมเชื่อว่าทุกคนคงได้เห็นสไตล์การออกแบบตกแต่งร้านที่เน้นความเป็นไทย ทั้งโลโก้ที่สื่อเอกลักษณ์ของไทยอย่างชัดเจน ช้างไทย ศาลาไทย และดอกราชพฤกษ์มาพร้อมสโลแกนเข้มเท่จริงใจแบบไทยแท้ๆ และสีของแบรนด์ที่เน้นสีน้ำตาลเข้มและสีของไม้เป็นหลัก รวมถึงเมนูใหม่ๆที่ใส่ความเป็นไทย เช่น ไทริกาโน่ ชาอัสสัมพันธ์ไทย ม่วงเบา พันธุ์ไทย ชัยโยเย็น และอื่นๆ ข้อได้เปรียบของกาแฟพันธุ์ไทยที่แบรนด์อื่นไม่มีก็คือเรื่องของความเข้มแข็งในจำนวนสาขา และความจงรักภักดีของลูกค้าปั๊มน้ำมัน พี ที ตามต่างจังหวัด ซึ่งมีจำนวนมาก พี ที มองเห็นจุดนี้จึงสร้าง ซี อาร์ เอ็ม หรือ Loyalty Program เพื่อมอบสิทธิพิเศษและสร้างความสัมพันธ์ของทั้ง สาม กลุ่ม ก็คือกลุ่มลูกค้าเติมน้ำมัน กลุ่มลูกค้าร้านกาแฟ และกลุ่มลูกค้าแฟรนไชส์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้น ที่ผ่านมากาแฟพันธุ์ไทยนั้นขยายสาขาได้ครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ จังหวัด สิ่งที่น่าสนใจก็คือการขยายสาขาแฟรนไชส์นั้นได้มาจากฐานข้อมูลของบัตรสมาชิก Max Card ที่ปัจจุบันมีฐานลูกค้าอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านราย รวมถึงบัตร Max Card Plus สีแดงที่มีคนถืออยู่ราว หนึ่ง ล้านราย เข้ามาเป็นตัวช่วยในการขยายสาขากาแฟพันธุ์ไทย โดยใช้กลยุทธ์สร้างฐานแฟนคลับ กลุ่มผู้บริโภคที่ซื้อกาแฟทานบ่อยๆ เปลี่ยนแฟน lover เหล่านั้นให้กลายเป็น investor หรือนักลงทุนซื้อแฟรนไชส์กาแฟพันธุ์ไทยในท้ายที่สุด
ความคุ้มค่าของบัตร Max Card Plus สีแดง ส่วนลดค่าเครื่องดื่มกาแฟที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยทุกเมนู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สิบ แก้วต่อเดือน สมมุติซื้อเครื่องดื่มในร้านกาแฟพันธุ์ไทยวันละ หกสิบ บาทต่อแก้ว ซื้อ หนึ่ง เดือน หกสิบ คูณ สามสิบ เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ซื้อ หนึ่ง ปี หนึ่งพันแปดร้อย คูณ สิบสอง เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน สิบ แก้วต่อเดือน สามสิบ คูณ สิบ เท่ากับ สามร้อย บาท รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สามร้อย คูณ สิบสอง เท่ากับ สามพันหกร้อย บาท หากส่วนลดต่อเดือน หนึ่งพันแปดร้อย ลบ สามร้อย เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หากส่วนลดต่อปี สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ลบ สามพันหกร้อย เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท นั่นก็เท่ากับว่า หนึ่ง เดือนลูกค้าร้านกาแฟพันธุ์ไทยประหยัดเงิน สามร้อย บาท ถ้า หนึ่ง ปีก็ สามพันหกร้อย บาท ถ้าหากค่าสมัครสมาชิกบัตร ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี ก็ยังประหยัดถึง สามพันหนึ่ง บาทต่อปี หนึ่ง Kiosk ขนาดพื้นที่เริ่มต้นที่ สิบห้า ตารางเมตร ค่าก่อสร้างงานตกแต่งงานระบบ หกแสน บาท ค่าออกแบบพื้นที่ ห้าหมื่น บาท ค่าอุปกรณ์ภายในร้าน เจ็ดแสน บาท ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ค่าดำเนินการก่อนเปิดร้าน แปดหมื่น บาท ค่าประกันแบรนด์ สองแสน บาท รวมราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท สอง Built-in ขนาดพื้นที่เริ่มต้นที่ สี่สิบ ตารางเมตร ค่าก่อสร้างงานตกแต่งงานระบบ หนึ่ง ล้านบาท ค่าออกแบบพื้นที่ ห้าหมื่น บาท ค่าอุปกรณ์ภายในร้าน แปดแสนห้าหมื่น บาท ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ค่าดำเนินการก่อนเปิดร้าน แปดหมื่น บาท ค่าประกันแบรนด์ สองแสน บาท รวมราคาเริ่มต้น สองล้านห้าแสนสามหมื่น บาท สาม Stand Alone ขนาดพื้นที่เริ่มต้นที่ หกสิบ ตารางเมตร ค่าก่อสร้างงานตกแต่งงานระบบ สองล้านหนึ่งแสน บาท ค่าออกแบบพื้นที่ ห้าหมื่น บาท ค่าอุปกรณ์ภายในร้าน แปดแสนห้าหมื่น บาท ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ค่าดำเนินการก่อนเปิดร้าน แปดหมื่น บาท ค่าประกันแบรนด์ สองแสน บาท รวมราคาเริ่มต้น สามล้านหกแสนสามหมื่น บาท ทุกโมเดลของการลงทุนแฟรนไชส์กาแฟพันธุ์ไทยยังมีค่าใช้จ่ายเพิ่มในส่วนอื่นๆ Royalty Fee Marketing Fee สามเปอร์เซ็นต์ ค่าเช่าเครื่อง พี โอ เอส สองพัน บาทต่อเดือน ค่าวัตถุดิบเปิดร้านครั้งแรกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท ขึ้นอยู่กับขนาดพื้นที่สาขา อายุสัญญา หก ปี
ปัจจุบันกาแฟพันธุ์ไทยมีจำนวนสาขาทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สาขา แบ่งเป็นบริษัทแม่ operate เอง หกร้อยยี่สิบ สาขา ส่วนแฟรนไชส์ซี ห้าร้อยสามสิบ สาขา มีสัดส่วนร้านที่เปิดในปั๊มน้ำมัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ และร้านนอกปั๊ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าหมายสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสาขาเพิ่มอีก สี่ร้อย สาขา สร้างยอดขาย สองพันหกร้อย ล้านบาท ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ หรือในอีก สาม ปีข้างหน้า ต้องขยายให้ครบ ห้าพัน สาขา รวมถึงเป้าหมายของ พี ที จี นั้นคือการเตรียมดันกาแฟพันธุ์ไทยเข้าตลาดหลักทรัพย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลยุทธ์สร้างความเติบโตที่แฟรนไชส์ร้านกาแฟพันธุ์ไทยใช้มี สาม ข้อด้วยกัน หนึ่ง กลยุทธ์ บี ทู ซี สลัดภาพร้านกาแฟในปั๊ม พี ที สู่ร้านกาแฟนอกปั๊มแบบ standalone มากขึ้น เพื่อสู้คู่แข่งและช่วยขยายฐานลูกค้าให้กว้างกว่าเดิม สอง กลยุทธ์ บี ทู บี เดินหน้าขยายสาขาในรูปแบบแฟรนไชส์อย่างต่อเนื่อง เพื่อกระจายสาขาให้ครอบคลุมทั่วประเทศ สาม ใช้ ซี อาร์ เอ็ม มัดใจลูกค้าด้วย Loyalty Program สร้างฐานแฟนคลับและเพิ่มการซื้อซ้ำมากขึ้นมากขึ้น เชื่อว่าในอนาคตเชนแฟรนไชส์ร้านกาแฟสดทั้งโมเดลในปั๊มนอกปั๊มแข่งเดือดแน่นอน ซึ่งก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับว่าแบรนด์ไหนนำเสนอสิทธิประโยชน์ความคุ้มค่าที่แบรนด์อื่นไม่มี รวมถึงการทำอย่างไรให้เข้าไปนั่งในใจของลูกค้าได้ดีกว่ากัน
thaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด